สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านจ้า ยินดีทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ampai channel ค่ะ ก็ตอนเย็นค่ะเราก็มาดูวัวของเราค่ะ ก็ให้ลูกชายคนโตค่ะ น้องเติ้ลค่ะ ก็จะเอาวัวเข้าคอกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ โต้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มีทั้งหมดกี่ตัวเด็กเลี้ยงวัว มีวัวอยู่ทั้งหมด4ตัวค่ะ มีตัวผู้ตัวผู้หนึ่ง ตัวแม่สาวค่ะไม่ลูกอ่อนจ้านี่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เวลา 4:30 แล้วค่ะ ก็บรรยากาศยามเย็นค่ะ อากาศดีค่ะ ก็มีลมนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ก็มองหน้าก็กำลังจะเอาเข้าคอกค่ะ นี่ค่ะ ก็ปลูกต้นกล้วยไว้ค่ะนี่จ้ะ ตาก็นอนอยู่ที่นี่ค่ะ คุณตานอนเฝ้าวัวอยู่ที่นี่ค่ะ แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะเข้าคอกแล้วค่ะปะ เอาเข้าคอกเลยบอ
เพราะ
บอกป้าน้องมึงเอาเข้าคอกเดี๋ยวนี้เลยบอ
พ่อสงวน
มาเอาเข้าคอกมาจุงมาเข้าคอก
เอาเขาคอกเลยบ่พอ
เราก็จะเอาเชือกผูกไว้กับต้นหญ้าอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะพาเขาเข้าคอกค่ะ ถึงเวลาแล้ว
เข้ามันเลย
ไป
ปูนเสาปูน
มาครับ
ไปจ้ะ อันนี้นี่กี่ปีแล้วเนี่ย
ไม่รู้
อันนี้นานหรือยังชื่ออะไรคะ ตัวนี้ชื่ออะไรโต อันนี้ชื่อกาลเกตแม่นบ่
แมน
ชื่อกาลเกต ไปจ้า
โอ้ ย
เด็กเลี้ยงวัวก็จำชื่อวัวไม่ได้ <laughs> คือแนวหนามาว่าอัดตัวน้อยซื้อยังกระถินแม่นบอ
น้องกระถิน
น้องกระถินค่ะ เกิดวันกระถินพอดีเลย
มาดีๆมา
ไปลาไปเขาคอกก็จะ ค่อยๆเล็มหญ้าไปค่ะ
นี่มาบ้านครับผมมาเล่น
จ้าเรามาบ้านเนาะมาเที่ยวบ้านค่ะ แล้วก็
คิดถึงแม่อำไพเหมือนกันเลยครับ
ค่ะมานี่ก็คิดถึงแม่อำไพอยู่นู่นเนาะนี่เราก็มาดูวัวของเราค่ะ ก็จะมาเอาเข้าคอกไปค่ะ นี่ก็คือพ่อของแม่ควานเองค่ะ ที่ดูแลวัวค่ะอยู่ที่บ้านค่ะ จูงดีๆอย่าจูงยังสั้นจูงดีๆ
มึงจะมาไม่มา
ข้าเลยแล้วว่าพวกที่
นี่ ไปเลยค่ะ จะพาไปเข้าคอกจ้า
ปล่อยกูค่ะ ไม่ยุ่งกับมึงแล้ว
น่าจะ <laughs> เล่นอะไรกันนะฮะ
กูไม่เอาเรื่องกับมึงแล้ว
จ๊ะเอ๋
ไปไปไป
จ๊ะเอ๋มาเร็วมาเข้าคอกเร็ว
มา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 
นี่ค่ะ ตาก็ดูแลดีค่ะทั้งอาบน้ำทั้งขัดผิวให้ค่ะ
สรุปจะมาไม่
ก็จะเชื่องค่ะเชื่องทุกตัวเลยค่ะ
สรุปจะมาไม่มา
เนี่ยค่ะ ก็พ่อกับลูกก็กำลังจูงคนละตัวค่ะ จูงคนละตัวไปค่ะไปเข้าคอกค่ะ แต่ก่อนก็บริเวณตรงนี้ก็ปลูกหญ้าหมดค่ะแต่ก่อนนี้ก็ หญ้าไม่มีแล้วค่ะหญ้าวัวกินหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะสี่ตัวค่ะพาเข้าคอกหมดแล้วค่ะ นั่นจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะให้เขาเดินไปฝั่งนู้นค่ะเดี๋ยวแม่ควาจะมาลัดฝั่งนี้ค่ะ ก็อากาศดีค่ะ อากาศเย็นดีมีลมค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นคอกที่เราเอาพวกเขามาอยู่เนี่ยค่ะ นู่น
เพื่อนรู้จักรถไหมเพื่อน รถเพื่อน
เป็นยังไงบ้างพ่อควาน
ผมสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ มาเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึกคือเป็นยังไง
ก็ ดูครับไม่มีหญ้าสักต้นเลยครับ
ไม่มีหญ้าเนาะแต่ก่อนเราก็ตรงเนี้ยค่ะ บริเวณตรงเนี้ยก็คือปลูกหญ้าหมดเลยค่ะหญ้า
คือถ้าว่าจะพาแม่อำไพ
ใช่ค่ะ
มามัดก็ได้ครับแต่ว่าก็ถ้า มีหลักปั๊บ
มึงมาเลย
เชิม เอา ใส่
แต่ว่าหญ้าเราไม่พร้อมครับผมเพราะว่าเรายังไม่ได้ปลูกหญ้าครับผม
ใช่ค่ะ จ้ะเรายังไม่มีหญ้ามีอะไรพร้อมเนาะก็ว่าตรงข้างหลังนี่ค่ะถ้าเกิดว่าพาแม่อำไพมาเราก็จะพามาไว้ตรงนี้นี่แหละค่ะ
ก็มีแค่ที่ตรงนี้แหละครับผม
มีแค่นี้ค่ะ บริเวณเล็กๆแค่ตรงนี้เองค่ะ
เพราะว่าเราไม่ มีสวนปลูกหญ้าไว้สำรองให้แม่อำไพครับผม
ใช่ค่ะเรา ไม่มีหญ้าสำรองเนาะไหนจะบัวเราอีกเนาะ
ครับผม
มันก็ไม่เพียงพอค่ะเพราะว่า คุณพ่อก็แก่แล้วเนาะ
มาตาตรงนี้พวกนี้
ก็จะค่อนข้างที่จะหายากค่ะเดี๋ยวเราไปดูเนี่ยคุณตาทำความสะอาดค่ะ
แม่กฐิน
น้องกาถินของเรากี่ จักเดือนแล้วนี่
เยอะๆเลยพอ
กาถินหน่อยจักเดือนแล้วพอ
กฐินน้อยอยู่ ได้23 มือ
กฐินน้อยของเรา23 มือจ้าน้องกฐินน้อย
นี่เป็น ของพ่อตาครับผม ก็ช่วงโควิดก็ ปล่อยไปหมดแล้วครับเกือบหมดแล้วครับเหลืออยู่แค่นี้ครับผม
<laughs> นี่ค่ะโควิดมา2 ปีเนาะโอ้ยหายไปหลายตัวแล้วจ้าพี่น้องจ้าแต่ก่อนกะ พ่อเลยเลี้ยงอยู่ค่ะแต่พ่อมาโควิดนี่กะค่อนข้างหายไปหลายเหมือนกันนี่ก็มีกฐินน้อยของเราออกมาในวัย23 วันค่ะน้อง23 วันเองค่ะ นี่ก็คือแม่ของเขาค่ะ แม่นี่ก็คือยังไม่ผสมใช่ไหม
ยังเพราะว่า
ยั งค่ะ แม่เขายังค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนาะตัวนี้ผสมแล้วค่ะ
เจ้าก็ถึงอยู่
ตัวนี้คือ กาลเกตมันบอก
นี่แหละเจ้ากาลเกียรติ
กาลเกตก็คือผสมแล้วค่ะเนี่ยผสมแล้ว
ผสมแล้วครับผมแต่ว่าขาดยา
ค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะแม่ๆทุกท่านค่ะก็จะค่อนข้างที่จะไม่มีหญ้าเนาะ แต่ก่อนก็คือหญ้าเต็มเลยค่ะ บริเวณนี้จะเป็นหญ้า พ่อของ แม่ควานก็คือท่านปลูกไว้หมดเลยค่ะเนาะแต่ก่อนจะเป็นหญ้าค่ะ ปลูกเต็มเลยค่ะเดี๋ยวนี้คือไม่มีเลยเนี่ยค่ะ ฮะ อีกยังอีก ไปเราไปดูอีกค่ะ ไปดูที่ว่าถ้าสมมุติเราพาแม่อภัยกลับมาเนาะเราจะวางแผนกันยังไง
ดู
ก็มีอ้อยไม่เยอะนี่ค่ะ
ปิดประตู
คุณพ่อก็ปลูกไว้แค่นิดเดียวค่ะเนาะไม่ได้ ปลูกไว้เยอะค่ะ
หนูนอนก็ไม่ได้นะพ่อ
ถ้าล่ามก็ล่ามได้ครับผมแต่ว่าหญ้าก็ถ้าว่าหญ้าปลูกตรงนี้ก็
ค่ะ
ไม่พอครับก็มีวัวด้วยครับ
จ้ะ ค่ะ ก็
ว่าเรามีแค่นี้ครับ
ที่ไม่เยอะนะคะ แม่ทุกท่านค่ะคือที่ของเราไม่เยอะมีแค่นี้ค่ะ ที่เป็นจากที่ว่า เป็น เขินอย่างก็แค่หัวเนาะ เป็นหลักตรงนี้ค่ะ แค่ตรงเนี้ยมาแค่ตรงเนี้ยค่ะ
เขต
สุดเขตแดนแค่นี้เองค่ะ
ถ้าว่าล่ามก็ล่ามได้ครับ
พอล่ามได้แต่ว่าก็คือหญ้าเนาะ
แต่ว่าหญ้าเราไม่มีเนาะเราไม่มีหญ้าพอ
ใช่ค่ะ
สำรองไว้ให้แม่อำไพครับ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องรอก่อนครับ
จ้ะ
ถ้าปีหน้าดีขึ้นก็ดีครับถ้าปีหน้าไม่ดีขึ้นก็ไม่แน่ครับก็จะถอยตั้งหลักมาอยู่ตรงนี้ครับผม
ค่ะ ก็จะให้
แต่ว่าก็ไม่มีร่มไม่มีอะไรครับเป็นตากแดด
ไม่มีอะไรค่ะเป็นที่โล่งๆอย่างนี้เลยก็สมมติไม่คือก็จะให้
ครับผม
คุณพ่อเนาะให้ท่านปลูกหญ้าไว้อีกทีนึงเนาะแต่ก่อนก็หว่านหญ้าค่ะ เนี่ย แต่ก่อนก็ มีตอหญ้าหมดเลยค่ะ แต่ก็คือ เริ่มละตายหมดเลย
หมดแล้วครับผม ก็อยากจะ เอากลับมาอยู่ครับแต่ว่าเราหญ้าเราไม่พร้อมนะครับผม
ค่ะเรายังไม่พร้อมค่ะ แต่
เพราะว่ามันไม่
สถานที่ก็พอมีอยู่เนาะแต่ว่ายังไม่พร้อมเรื่องหญ้าค่ะ
ผมมันก็พอมีได้นะ มีแค่นี้ปลูกแค่นี้ก็ไม่พอครับผมจะจับว่ายูวัวแล้วก็ช้างแล้วก็
ค่ะ
ถ้าเรา ไม่มีที่สวนปลูกสำรองครับผมถ้าว่ามีสวนอีกปลูกก็พอได้อยู่ครับ
ฮะ ค่ะ
แต่นี่ถ้าหน้าแล้งขนาดยังไม่แล้งนะครับถ้าแล้ง
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรกินเลยครับผม
ใช่ค่ะ นี่ก็คือเนาะก็คุณ
ก็มาดูไว้เฉยๆครับเพื่อ
ค่ะเราก็มาดูที่ไว้เฉยๆเนาะก็ไม่รู้นะคะ
แค่นี้ก็จะเอาไปให้แม่อำไพหมดแล้วครับผม
อนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงเนาะ คุณพ่อก็จะปลูกกล้วยไว้ค่ะ แต่ก่อนต้นไม้ก็ปลูกไว้เนาะ <laughs> น้ำมาท่วมเลยค่ะข้างๆนี้ก็ที่ของญาติๆเนาะก็ปลูกข้าวค่ะ ก็คือน้ำมาก็คือต้นไม้ต้นอะไรนะที่เราปลูกไว้อะ ค่ะ ก็ปลูกไม้พยุงไว้ค่ะนี่ที่เป็นกิ่งๆที่ตายอยู่เนี่ยก็คือน้ำท่วม
ก็เหลือบ้างตายบ้าง
ค่ะ ก็มีกล้วยไว้บ้างค่ะ
นี่ก็ อ้อยเดี๋ยว
อันนี้ก็จะตัด
กลับไปก็จะตัดไปให้แม่อำไพครับแต่ก็ไม่พอก็จะไปหาเสริมอีกครับผม
นี่ค่ะของฝากแม่อำไพเนาะ ค่ะ
พอได้ให้แม่อำไพได้กินครับ
ใช่ค่ะ ก็เราอยากจะให้แม่ๆทุกท่านดู บรรยากาศเนาะ ที่ว่า เราเลี้ยงวัวที่ว่าถ้าเกิดพาแม่อำไพมาเราจะพามาอยู่ตรงไหนค่ะ
ครับผม
ที่อยู่ของเขาเนาะถ้าเกิดเราพามาเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นจังไหนกะทิน้อยเธอคือแนมนา
อยู่ตรง
อันนี้แม่ของเขาก็
ไม่เห็น
เลี้ยงอ้อยอยู่ค่ะ
แล้วก็ทิ้นกะทิน้อย
เขามีอ้อยอยู่บ่ก็หาอ้อย
ไม่เห็น
เนาะเนี่ยค่ะ
ทำอยู่บ่พอ
ก็อยากจะให้วัวของดูวัวของพวกเราเนาะค่ะ
เอามาบ่ได้แต่เฮาเพื่อไปปลาเก่าเฮา
<laughs> เล็กๆน้อยๆจ้ะ
นั่นแล้ว
ค่ะ
ไป
นั่นคือพ่
ของแต่รุ่น
อตากับลูกเขยคุยกันอยู่ค่ะเนี่ย
เราไปที่มันบ่ยาก
อันนี้ก็รถ สมัยที่แม่อำไพตอนอยู่บ้านตะการครับก็ได้
จ้า ตั้งแต่เราอยู่บ้านตะกลางก็ได้รถคันนี้นี่แหละค่ะทุกหญ้าเนาะ
รถคันนี้บรรทุกหญ้าให้แม่อำไพได้กินครับ
ใช้ทุกหญ้าค่ะแต่ตอนนี้ก็เป็นยังไงคะตอนนี้ก็คือจอดไว้เฉยๆบ่
โควิดมาก็น็อกเครื่องน็อกทำอะไรไม่ได้เลยครับผม
<laughs> ใช่ค่ะ
ถ้าเอาแม่อำไพมาก็ไม่มีรถเข็นหญ้าให้แม่อำไพได้
ค่ะ
กินครับผม ไม่รู้ว่าเราจะไปหาให้มาซ่อมเนาะ
ใช่ค่ะก็รอให้ภาวนาให้ดีขึ้นเร็วๆเนาะ
ก็รอให้ อะไรก็ดีขึ้นให้เขาเปิดสวนเร็วๆครับจะเปิดประเทศเร็วๆพอได้
ทำการทำงาน
เนาะรับจ้างเนาะทำงานได้ พอได้ใช้จุนเจือครอบครัวครับผม
ค่ะ เรา
นี่ก็จอดไว้ตั้งเกือบ2 ปีแล้วครับผม
ใช่ค่ะ
เพราะแต่ก่อนตอนอยู่บ้านตาการก็ใช้รถคันนี้แหละครับผม
นี่ก็บรรยากาศตอนเย็นนะคะ บรรยากาศยามเย็นค่ะก็จะคุณตาก็จะเอาฟางมาไว้เนาะที่เขาเกี่ยวข้าวคุณตาก็ไปเอามาไว้ค่ะเอาให้เขาได้กินตอนเย็นค่ะพอเย็นมาก็จะทำความสะอาดค่ะทำให้เขาเชื่องทำให้เขาสบายตัวค่ะแม่ๆทุกท่านค่ะ
เปลี่ยนจากดูช้างมาดูวัวบ้างครับ
จ้าวันนี้มาดูวัวบ้างค่ะเนาะหลังจากที่เราเจอ
อยู่บรรยากาศอยู่บ้านครับผม
ใช่ค่ะบรรยากาศแบบบ้านๆเราค่ะ วันนี้เราก็จะนำเสนอคลิปของดูวัวของเราเนาะ
เชื่องทุกตัวบอกเขาจับนมจับหยังได้เลย
เล่นได้ค่ะเชื่องค่ะไม่เป็นไรเล่นได้จับได้ค่ะเพราะว่าเขาเชื่องกับคนค่ะดูสิคะ
ก็พ่อแกรักของพ่อครับผม มาช่วงโควิดก็
คุณตาก็รักของคุณตาเนาะ
มาแอบปล่อยไปหลายตัวแล้วครับผม
<laughs> คนเลี้ยงเหนื่อยแต่คนใช้ตังค์คือลูก
ปล่อยเรามีพลังเราก็ต้องไปใช้หนี้ครับผมใช้หนี้เขาครับ
ใช่ค่ะ ดูค่ะเขาสบายตัวเขายืนนิ่งเลยค่ะ เราเห็นอย่างนี้เราก็มีความสุขเนาะคุณตาก็มีความสุขของคุณตาที่ว่าได้เลี้ยงดูอย่างเงี้ยนะคะ
เริ่ม
ถ้าเราไม่
ไปจับต้นมาบังลูก
ทำได้ทุกตัวค่ะคุณตา
จับปลาต้องเปียงมาบังเร็วกับแม่
มี
ทำ
กระถินเร็ว
โควิดก็ไม่ก็จะมีนี่อยู่ครับตอนนี้โควิดมาก็จะไปหมดแล้วครับ
จ้ะ อันนี้ตั้งแต่โควิดมาเราปล่อยไปกี่ตัวแล้วฮะ
3 ตัว 4 ตัวแล้ว
สามสี่ตัว
ตัวแล้วครับผม
สี่ตัวแล้วค่ะตั้งแต่โควิดมาเราปล่อยไปเนาะ
หยุด
อันนี้ซื้อหยังฮะ
แดง
แดงบอก
คุณแม่ใบแตง
คุณแม่ใบแตงคุณแม่ของน้องกฐินวัย23 วันค่ะ จับแม่เพิ่นเพิดขึ้นแนมนาหรอ
โอ้
อันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนอกจาก ดูแม่อำไพก็มาเปลี่ยนมาดูวัวบ้างครับบรรยากาศ
จ้า มาดูวัวบ้างคุณตาก็หา
บ้านนอกเราครับผมบ้านๆ
หญ้าหาอะไรมาไว้ให้กินแบบดิบดีเลยเนาะเลี้ยงแบบดีเลยค่ะอ้าวสิมาถึกทางบ่ลับบัดท่านี่
บรรยากาศบ้านๆเราครับ ดูครับหญ้าก็ ไม่พร้อมครับผม
จ้า
นี่แหละครับปัญหา
<laughs> ก็คอยดูเนาะก็ขอภาวนาดีขึ้นไวๆจ้ะ
ภาวนาปีหน้าขอให้ดีขึ้นครับผม
อันนี้ก็เริ่มหญ้าไปค่ะ
ถ้าไม่ดีก็ ไม่แน่ก็อาจจะ ถอยตั้งหลักอยู่บ้างครับผม
ค่ะ กินค่ะดูค่ะ กาลเกตกินต้นกล้วยด้วยจ้ะน้องกาลเกตของเรา นี่จ้ะ นั่นอันนั้นก็ สาวๆก็กำลังกินใบอ้อยเนาะ กินแบบอร่อยอร่อยค่ะ บรรยากาศ
อันนี้ก็ไม่พอแม่ไปเดี๋ยว
ตอนเย็นค่ะบรรยากาศยามเย็นที่เรามาให้ดูเนาะ
ไปหาเพิ่มอีกครับ
เดี๋ยวถ้าวันหลังก็ไม่รู้ว่าจะเป็นบรรยากาศช่วงเช้าหรือเปล่าเนาะคอยดูเนาะ
ครับผม
แต่เมื่อเช้าที่มาถึงก็คืออากาศเย็นนะคะว่าที่พัทยาเย็นแล้วเรามาเจอที่นี่ก็คือโอ้ทางเย็นมากเลยค่ะ
เย็นมากครับหนาวมาก ไม่รู้ว่าตอนกลางคืนจะ หนาวแค่ไหนครับผม
ไม่ต้อง
ค่ะ รู้ว่าอากาศเย็นมากเลยค่ะคลิปนี้ก็ ฝากแม่ๆทุกๆท่านกดติดตามช่อง Ampai Channel ด้วยนะคะ
ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องพังอำไพ Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ